โอ้ไอ้เหี้ย เออแต่ไม่ตาย
กูโดนยิงอีกไอ้
หัวร้อนหัวร้อน
ตายมึงตะโกนหน่อยเด้ไหมวะ
ไม่เดี๋ยวโดนด่า
ไอ้แม่งยิงกูอยู่นั่นไหนใครวะ
ยิงมันดิยิงมันดิเฮ้ยเพื่อนล้มสองถอยเหี้ย
อย่าฟันดิอย่าฟันอย่าฟัน
เฮ้ยโทษเพื่อน
ไปไปตรงอื่น
เฮ้ยตรงกลางเราตายเกลื่อนเลย ดึงได้ดึง ดึงได้ดึง
ดึงอยู่บอกว่าอย่าฟันไงมึงไม่ฟังเลยนะ และแน่นอนในการที่จะแข่ง e-sport ความคมอ่ะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมือปืนอย่างเรา และแน่นอนนะครับวันนี้พี่จะมาซ้อมทีม e-sport ของ จี ที เอ นะครับเอาจริงก็ไม่ได้มาซ้อมหรอกเพราะวันนี้เนี่ยพี่จะมาเกียนซะมากกว่านะครับตอนนี้ก็กำลังซ้อมกันยังอยู่เดือดเลยนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับดู แล้วพี่มั่นใจว่าพี่เป็นคนที่ยิงปืนคมมากๆคนหนึ่งเลยนะครับเอาไงเป็นตัวเต็งเป็นตัวหลักเป็นแบบไม่ใช่ตัวสำรองอะครับในการแข่ง e-sport เฮ้ยเอาจริง <coughs> เอาจริงรายการที่ผ่านมาคือพี่แชมป์นะครับพี่พูดได้เต็มปากว่าพี่แชมป์นะครับแต่ถ้าถามว่าแชมป์อะไรวะไม่เห็นไม่เห็นมีอะไรเลยออฟหมายถึงแชมป์แบบคือพี่ไม่ได้ลงไงถ้าได้ลงแข่งอะคือแชมป์แน่นอนแต่ไม่ได้ลงเข้าใจ feel ป่ะคือมันไม่ได้ลงอะเออ มันไม่ได้ลงไงประเด็นเลยอะ ใครเล่นปืนอะ
เอ่อผมครับบอสบอสบอสเล่นปืนใช่ไหม
ไปตัวประกอบออกไปหมดเวลามึงละ
ขอโทษครับ
เฮ้ยเอาลูกกระสุนยังไงวะ เสื้อเหล็กเสื้อเหล็ก
สามเอ็ดสามเอ็ดครับสามเอ็ด
เปลี่ยนเสื้อก่อนเลยครับอันดับแรก เสื้อไหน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 
สิบกว่าครับบอส
เออช้าจังวะ ใครบอกสิบกว่าวะ
เจ้าครับ
เสลอ
ไอ้บาสไอ้บาสบอสไอ้บาส
เฮ้ยกระสุนปืนเอาไงอะกระสุนปืนอะ
มันมันมีกับปืนอะบอสสิบแปดลูก
ยิงไม่ออก
กดซื้อปืนใหม่ต้องลากปืนใส่บอส
เอาแล้วปืนเก่าทำไง ปืนเก่าทำไงตอบดิ
เออซื้อกดใหม่อ่ะกดกดกด shop แล้วลาก
เฮียใครเล่นปืนมึงก็มาบอกดิสัตว์
เออมึงก็บอกดิเป็นตัวประกอบหัดสร้างประโยชน์มากเข้าใจอะ
ขอโทษครับ
ไปมึงไปยืนขอบสนามแล้วดูว่ามือปืนที่แท้แท้จริงเขาเล่นกันยังไงไปไปมึงไปไป ไอ้ เล่นอย่างโง่ โดยวิธีเกมในวันนี้นะครับพี่จะยิงแต่แก๊งตัวเองนั่นเองนะครับไอ้เหี้ยเป้าก็ไม่มียิงโดนป่าวะกูเนี่ยทำไงวะเล่นไงวะอ๋อนี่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 
มีเป้าเองเนี่ยบอส
เออ ไม่
มันไม่มีเป้า
เฮ้ยคนมันแม่นนะมันไม่ต้องใช้หรอก
เอาดีเอาดี
เออคนมันแม่นน่ะอ่าอันนี้อันนี้ซ้อมใช่ไหม
ซ้อมบอสซ้อม
เอ้ยไม่ว่าจะเป็นซ้อมอ่ะเราก็ต้องจริงจังเข้าใจปะ ฝั่งนู้นรออะไรอ่ะอ๋อมันกลัวกูแหละกูเข้าใจไอ้เหี้ยกูมันคมใช่ไหมล่ะบ๊อบ
ใช่ใช่
เฮ้ยไอ้ดูนี่เนี่ยนะพวกมึงเฮ้ยไฟอ่ะไฟมาหน่อยดิเฮ้ย
โอเคโอเค
ไฟอ่ะไฟอ่ะ
ไฟไฟไม่ได้เดี๋ยวข้างบ้านด่า
อ๋อมันดูนี่เนี่ยกันจังว่าเป็นเหี้ยแล้วเนี่ยใครเล่นปืนอีกคนหนึ่งอ่ะ
ครับจอนพี่จอน
มันมันมันเก็บได้ไหมแบบปืนคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะกูมองว่ามันแบบ กูคนเดียวก็พอแล้วไงถูกปะล่ะ
เขาเขาฟิกให้เล่นสองไง
เฮ้ยใช่หรอเชี่ยใครออกกฎดีวะ เดี๋ยวกูรู้นะ
ดีนะกูถือไม้
ไอ้ปืนปืนปืนที่เขาอยู่ไหนอะปืนปืนยืนข้างหน้าแล้วปืนอะยืนหน้าแล้ว
ครับครับครับ
เออยืนหน้าเลยยืนหน้าเลยยืนหน้าเลย ยืนหน้าเลย ปืนที่อะไรยืนหน้าไว้สัตว์อย่างฮาเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยไอ้เมื่ออะไรเราดิไปดิวิ่งดิ
เฮ้ยเพื่อนเราล้ม
ล้มล้มล้ม
สอง
ล้มสอง
เฮ้ยกูเข้านะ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 
เออระวังระวัง ตรงกลางระวัง
ขวาขวาลงกูขวาลงกูขวาลงกู
เฮ้ยปากอยู่ซ้ายปากปากอยู่ซ้าย
เฮ้ย
กูยิงกูยิงตัดหมดหมดไอ้สัตว์
กลางเอาปากหลังเข้ากลาง
กู
เฮ้ยเห็นป่ะ
เมื่อกี้นี้
เนี่ยเห็นป่ะปากหลังบ้านเรา
ผมไล่อยู่ผมไล่อยู่ผมไล่อยู่
เพื่อนเพื่อนกำลังจะฟันนี่กูยิงตัดหมดเฉยเลย
ตรงกลางน้อง
ได้ได้ได้
ปากหลังตายป่ะ
ไม่ไอผมเล่นผมจะไล่ปกติ
โอ้ยกูจะตายสัตว์ เฮ้ยกูจะตายเฮียกูจะตายช่วยหน่อย
เฮ้ยโดนยิงว่ะเฮียจะ
เฮ้ยกูตายเอาเอา
ใครตายวะ
สวยน้องเอาเลยแทงเลยแทงเลยเปิดเปิดเปิด
ชุบเองกูชุบไปตะโลกูชุบไปตะโล
มันชุบตรงนี้สองคนเพื่อน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ชุบแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเบลผมให้อีกที สวยพี่เบล
กูช่วยเบลนะกูช่วยไปตะโลแล้วกู
เอาดิเอาปากหลังนี่ปากหลังไปปากหลังไป
เฮ้ยมีตัวเกิดนะ
เฮ้ยหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านชุบ
เฮ้ยชุบกูกูรวยแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นหิวดิชุบกูก่อนดิเฮ้ย
ตายสวย
เอาหมักกูคือมึง
เป็นวินนี้เราน่าจะชนะนะครับเดี๋ยวรอวินใหม่ดีกว่าวินนี้ผมรู้สึกผมผมแบบ ลกๆไปหน่อยเอาไปเอาไปแต่ก็ตัดจังหวะเพื่อนได้เยอะอยู่นะเอ้แต่มันก็ยังก็ยังชนะ
หลามเจอกูทั้งเกม
ใช่ไหมก็ยังชนะอยู่ได้ไงวะเนี่ย ชนะเฉยเลยตะกี้ปืนปืนยิงผิดจุดไปหน่อยอ่ะข้างต้องต้องอยู่ข้างหน้าแล้วแบบยืนปีกซ้ายตะกี้ยิงปีกขวา ลองลองลองข้างหน้ายืนซ้ายดูเราเราต้องเป็นคนยิงเปิดไงเราเป็นปืนอ่ะเข้าใจปะอยู่ไหนปืนอ่ะ
จอมยืนซ้าย
อยู่หัวทองครับบอสน่ะ
เออไม่ต้องยืนหลังยืนยืนหน้ารับกระสุนให้เพื่อนเลย สั่งโคตรมั่วเลยเฮียกูไม่เคยเล่นเลย
โอเคโอเค
เฮ้ยมึงยิงดิ
ได้ยินมาด้วยแผนเนี่ย
เนี่ยกูล้มแล้วล้มแล้ว
เฮ้ย
เพื่อนล้ม ปืนปืนล้มปืนล้ม
ล้มแล้วล้ม
ล่วง
ไปกิ้วเพื่อน
โอ้ยเหี้ยกูขี้กูขี้ตะหนับไอ้เหี้ย
ไอ้ ปืนไม่ได้ทำอะไรเลยปืนปีกซ้ายไม่ได้ทำล้วงหลังบ้าน
ไอ้เหี้ยกูโดนยิงไอ้สัตว์
ชุบมันชุบมัน
อีดอกอย่าเบากู
ตัวใส่ตัวมาตัวตัวใส่กระเป๋าอ่ะ
ล้มล้ม
เฮ้ย
สวยสวยขาได้กู
มันชุบตรงกลางใครตายบ้างวะ
แล้วเห็นแล้วโดนยิงว่ะ
ชุบเพื่อนอยู่
แล้วโฟกัส
เฮ้ยเหี้ย
อย่าฟันดิอย่าฟันอย่าฟัน
เฮ้ยโทษเพื่อน
ไปไปตรงอื่น
เฮ้ยตรงกลางเราตายเกลื่อนเลยดึงได้ดึงดึงได้ดึง
กูดึงอยู่
เฮ้ยบอกว่าอย่าฟันไงมึงไม่ฟังเลยนะไอ้สัตว์ แม่งกูกดเกิดแม่งเลยสัตว์กูจะยิงเพื่อนตัวเองอีเหี้ย
ได้ชุบนะ
นี่กูพวกมึงนะเนี่ย
กูเล่นให้ชุบไป
ชุบใครวะ
เออพี่จอน
ไอ้เหี้ยเปาก็ไม่มีไอ้สัตว์เอ้ย
สวยออก
พี่ชุบอา
ไม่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 มันมันมันยิงเพื่อนไอ้เหี้ย
นี่ลวก
มาลองไหม
เดี๋ยวกูเล่นให้เดี๋ยวกูเล่นให้เดี๋ยวกูเล่นให้
อะไรวะ
กูโดน
ทีได้ไงวะ
ไม่
ยิงมันให้หน่อย
กูเห็นโดนยิงก่อนนะ
เออภาพไม่ค่อยตรง
เออเหี้ยงงว่ะ
กระโดดได้กระโดดได้
มันโดนมาเชล็อก
ทำไมเพื่อนกูนี่เอาโทษเพื่อน ภาพไม่ตรง
มึงจะเอากูทำไมเนี่ยกูไส้ศึกนะดิ
เฮ้ยเยอะมากนะตรงกลาง
เอาไม่แทงกันทำไมวะ
ไปเลยตลาด
คนยิง
ไปได้
ไอ้ยทีแพ้เลย
เรื่องน้อยอยู่นะ
เปลี่ยนแล้ว
เรามันไม่ยิงคนอื่นเนี่ยเปล่าหรอก
เกิดไม่ได้
กูก็ยิงทีมเต็มเหมือนกันเลยสัส มันเริ่มบ่นแล้วว่ะเริ่มบ่น
มาชุบหน่อย
มันบ่นทำนองแบบว่าฝั่งนู้นโดนโดนฝั่งนู้นอ่ะโดนฝั่งฝั่งปืนฝั่งนู้นโฟกัสแต่จริงเปล่าเฮียกูช่วยฝั่งนู้นยิงไอ้สัสยังหา
ไป
โคตรบักอ่ะไอ้เหี้ย
หัวร้อน
ในดวงไป
มาดิ
ดวงจริงด้วยเวลา
ยิงเปิดเลยเพื่อนยิงเปิดเลย
รอระยะก่อนระยะไม่ถึง
โอ้ยโดนยิงนะ
ล้มล้มล้ม
เฮ้ยมันล้มหนึ่ง เราล้ม
สนับอยู่ไหนวะสนับเปิดเลยนะตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยแม่งยิงกูอีกไอ้สัตว์
สวยล้ม
ตัวนึง
ล้มหนึ่งเพื่อนล้มหนึ่ง
ล้มล้มล้ม
ไอ้เหี้ยยิงยากจังวะไม่มีเป้าอ่ะ
ไหวอยู่เล่นไปไปโดนฟันนะ
ล้มอีกหนึ่งเพื่อนล้มอีกหนึ่ง
โดนกู
โอ้ไอ้เหี้ย เออแต่ไม่ตาย
ไอ้เหี้ยกูโดนยิงอีกไอ้เหี้ย
หัวร้อนหัวร้อน
อุ้ยโดนยิง
เอาให้
แม่งล็อกกูไอ้เหี้ยปืนล็อกกู นี่
สวยบ๊อบสวย
อีดอกกูบอกกูใส่ศึกมึงนี่ก็เอากูตลอด
ปืนแม่งล็อกกูไอ้สัตว์
ปืนแม่งล็อกกู
แต่มันก็ยิงกูอยู่นะแม่
ไอ้นี่ชุบไอ้นี่ชุบนะไอ้นี่ชุบนะ
เฮ้ยปากฉลามมายังไงล่ะปืนบ้าปืนบ้า
เฮ้ยมึงปล่อยปล่อยปล่อยสนับปล่อย
ทีมเราสนับ
ตายแล้วขี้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 
โอ้ยเอียโดนปืน
เนี่ยไอ้สัตว์มาดิ
คุยกันหน่อยเว้ยคุยกันหน่อย
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้จัดกระสุนหมด
ไอ้เบล
อ้าวกระสุนหมด
พี่ก็โมโห
กูเออกู cancel กู cancel เพื่อน
เฮ้ยปล่อยปล่อยเลยไอ้ไอ้เหี้ยปากหลามเนี่ยเดี๋ยวกูเอง กูไล่มันเองปากหลามไปซ้ายนะไปซ้ายเราอ่ะ มันจะแทงมึงฟอร์มแทงเพื่อนเหรอเอามาดิแตกซ้ายสัตว์
เฮ้ยผู้หญิงไม่ได้ชุบนะตรงกลางสวยเอาหน่อย
นี่
กระจายหน่อยกระจายดีๆเลยดีอย่าอย่ากระจุกเยอะอย่ากระจุกเยอะ
บอสเปลี่ยนปากฉลาม
เฮ้ยออกดิออกดิคนเนี้ย
เฮ้ยมันมันตื่นเรื่อยๆนะ
กูเปลี่ยนปากฉลามแทงเพื่อนตัวเองกัน
เอ้าอุ้ยพี่โดนถือปากฉลาม
เหี้ยกูโดนขี้เย็ดแม่
อุ้ย
บอสบอสมันเปลี่ยนบอสบอส
พี่โดนถือปากฉลาม
เต็มหลังเลยสวยสวย
ไม่ไม่พี่โดนถือปากฉลามฟันใหญ่เลย
เอ้า
บอลเล่นปากไงกูไม่เล่นเพื่อน
เอาเหรอ
กูเล่นปืนกู
ไอ้โทษโทษโทษกูไม่รู้โทษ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 ไอ้บอมโทษกูฟันผิดเหี้ยโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีกหนึ่งอีกหนึ่งมันชุบมันชุบ
เฮ้ยสวย
ใส่ให้หน่อย
เหลือสองเหลือสองช้าๆเพื่อน
ทีละคนทีละคน
กูปาดคอยบอม
ชุบมีคนชุบไอ้
บูดี้กินให้บูดี้กินให้บูดี้
ทีเดียวทีเดียวสวยเพื่อน
กระสุนปืนกูหมดอ่ะไอ้สัตว์กูก็ต้องเอาเอาอาวุธมาเล่นนี่
เฮียผมฟันอีน่องคนนึงแม่งเจ็ดทียังไม่ตายเลยอีน่องเลยอ่ะ
แล้วตะกี้กระสุนปืนหมดอ่ะโทษทีว่ะกูเลยเอาอาวุธมาเล่นโทษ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  ไม่แต่ไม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 ่ยังไม่ได้ฟันเขาเลยแค่กำลังจะฟันเฉย กระสุนหมดเฉยเลยเฮีย
ไม่ได้ฟันเขา
บอสบอกไม่ได้ฟันเขาแต่แทงไอ้บอสไปต่อให้ไงต่อให้
มันมันดูดมันดูดไงกูจะบูทฝึกบูทมันดูดไปเองไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูชอบว่ะ
เฮ้ยหน่อยไหวไหวไหวดูก็รู้แล้วว่าไหวเต็มที่เต็มที่
ไหวอยู่แล้วแหละ
ไหวอยู่แล้ว
ไหวอยู่แล้วแหละไหวอยู่แล้วแหละว่าซ่าน
เฟี้ยวได้เอาจริงอ่ะ
บูทลมไง
ไอ้สัตว์เมื่อวานไปดิเอาดิ
ฝึกบูทว่าซ่าน
พี่อ่ะบ้าหน่อยดิใครตายมึงตะโกนหน่อยเด้ไหมวะ
เดี๋ยวโดนด่า
ไอ้เหี้ยแม่งยิงกูอยู่นั่นน่ะไอ้สัตว์ใครวะ
ยิงมาดิยิงมาดิเฮ้ยเพื่อนล้มของถอย
ยิงฟ้ายิงฟ้า
แม่เดี๋ยวกูล็อก
เฮ้ยเราล้มเราล้มกูล้ม
ล้มเยอะล้มเยอะ
เฮ้ยกูล้มกูล้ม
ไอ้เหี้ยปืนนี่มันจะยิงกูทำไมนะฝั่งนู้นไอ้เวน
พี่จอนยิงนะสักตัว
เรา
ล้มล้มล้ม
ล้มมึงรับมึงรับมึงรับมึง
เดี๋ยวกูช่วย
ล้ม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 
ฟันฟันให้ตายเลยบัง
ล้ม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 
กูตายกู
โอ้ยหน้ามืดหน้ามืดอีดอกนี่บ้ามึงมาเอากูเลยอีบัตรตบ
มันจะแลกกับกู
ล้ม
นี่มาอีก
เฮ้ยต้องชุบเพื่อนแล้วนะชุบเพื่อน
มันไปช่วยเพื่อนมันไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเลยไปช่วยเพื่อนเลยมันตายแล้วกูไม่ตายกูไม่ตาย
ลวงอีกหนึ่ง
ชุบชุบชุบ
ยัดแม่กูตายเลยสัตว์
ต้องชุบเพื่อนแล้วนะลงเยอะมากลงเยอะมาก
โอ้ยกูยิงไม่โดนไอ้
ไอ้บาสเล่นไปเพื่อนไอ้บาสเล่นไป
กูเล่นให้เพื่อน
โบชุบยาวชุบยาว
แมงเป่าไม่มี
ปากหลามอยู่
ปากหลาม
ฟีดแล้วบอกฟีดแล้วบอกเฮ้ยช่วยปากหลามหน่อยช่วยพี่กาโมหน่อย
ชุบนะ
ช่วยพี่กาโมหน่อยเพื่อน
โอ้ตายเลยไอ้สัตว์อีดอกนี่มันฟังไม่รู้เรื่องก็บอกว่าอย่าทำอย่าทำไม่แพ้ว่ะแพ้เฉยเลยอยากฮาเลย
ครบยังอาวุธอ่ะ
ไปดิ
เฮ้ยตั้งใจเลย
เยอะครับ
มันได้
คนซีเรียสกันเลยสัตว์
ตรงเลย
ไอ้บอมอยู่ไหนยีบอมอยู่
ไอ้พวกเนี้ย
โดนยิง
ล้ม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 
มากูแลกให้ด้วย
ขวาวันนี้พี่สองตัววันนึง
เฮ้ย
สวย
ปืนไม่ยิงกูอีกแล้ว
ทำไม
รำคาญเลย
ตายนะจอนชุบกูดิ
ผมโดนเขา
ตายปากหลามตายปากหลามตาย
พี่เบลเล่นไปนะ
เฮ้ยโทษโทษโทษ
ผมเอาให้
จอนมันชุบไปแล้วมึงยิงให้เพื่อนดิจอน
ขี้ขี้หนึ่ง
ตาลายไปหนึ่งไปหนึ่งตาลายโดนโฟกัสเนี่ย
ขี้หนึ่งขี้หนึ่งเฮ้ยชุบได้ชุบชุบได้ชุบเดี๋ยวกูเล่นให้เดี๋ยวกูเล่นให้
ล้มโดนโฟกัสอยู่
แล้วอีกทีเดียวอีกทีเดียว
พวก
ชุบศพกูได้
พวกแอบชุบพวกแอบ
เฮ้ยปืนฝั่งนู้นมึงจะยิงกูทำไมวะกูสายถึงแต่เนี่ยมึงดูไม่ออกเอวปะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยบ้าเก่งจังวะ
เฮ้ย
แต่งตัวทรงทรงโจรแต่กลายเป็นพระเอกเฉยกูงงมาก
หนึ่งไอ้สัตว์มา
ยิงแม่งมั่วเนี่ย
ลมไม่ติดก็ไม่ติดอ่ะ
เฮ้ยมันมันตีกันเอง
สวยพี่ไอ้
ไปดูไปชุบหลังบ้านสองตัวกู
เฮ้ยดูดิดูมันแอบชุบอยู่นะดูดีนะ
ล่วง
เนี่ยแม่งยิงใคร
ชุบตัวไหนอะไร
ใครยิงวะ
หลับ
ทำไมรู้สึกเหมือนมัน
เป็นกระบอกผมช่วยบัส
หลับอีกหนึ่งอุ้ยเหี้ยไม่โดน
ล่วง
เฮ้ยกูโดนซ้ำยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ถอยดิสวย
ล่วง
ตื่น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 
ไหน
ก็ปืน
ล่วงไอ้บ๊อบล่วง
เลยออกให้
สวยตัวเดียวตัวเดียวปะ
ออกออก
เดี๋ยวค่อยๆเล่นเลย
เอาเลย
ล่วง
โอ้ยไอ้เหี้ยไข่แม่งยิงกูนักหนาวะมันก็ไม่มีปืนแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย
บอสยิงกูดูละ บอสยิงบอสยิงกูดูละบอส
กูดูตรงแล้ว
ดูเขากิ้งลงเขา
กูดูตรงแล้ว
มันรู้แล้วว่าไอ้เหี้ย
ปากหลามไม่ต้องเล่นแค่นั้นน่ะเดี๋ยวผมกับพี่กาโมลำ
อะไรใครบอกบอสยิงนี่นะ
ไอ้ลาครับไอ้ลาใส่ลายบอส
ไม่มันก็ต้องพลาดมึงวิ่งเฉียวกระสุนกูเองอ่ะไอ้เหี้ยโทษกูได้ไงอ่ะ
เหี้ยมึงโทษบอสเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งไปดูเส้นเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยวิ่งขวางทางแล้วโทษว่ากูยิงเบายิงนู่นแล้วเหี้ย
โอ้โทษครับ
เหี้ยน้อยใจว่ะเพื่อนหาผมยิงเพื่อนเลยฝึกกันเองเลยมึงไปฝึกกันเองเลยปะ
ระยะไม่ถึง
กูไม่ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วด้วย กูรอเขาหลังเลยอ่ะ
ล้มเพื่อนเราล้มกูล้มสอง
เพื่อนเราล้มสาม
กองหน้ากู
ว่าไม่ใช่
ล่วง
อุ้ยโดนยิงเหมือนกัน
ล่วงอีกหนึ่ง
มาดิ
ตายตายสัตว์มาดิ
มันไปหาปืนเฉย
เฮ้ยอีดอกนี่มันจะมาทำไมวะ
ซ้ายสุดตาล้ำ
ใช่ใช่ไอ้นี่มันเอากู
ตายอีกหนึ่งมาดิ
ตาล้ำเจ็บบ
อสแต่มันมันไม่ตายแต่ผม
ตาล้ำเจ็บเลยไม่ปั๊มยาเลย
มันชุบมันชุบ
ล่วงอีกหนึ่ง
ผมอยู่ตรง
นี่ไงบอส
สวยสวยสวยดีดีดีกูดูกูยิงอยู่ล่วงอีกหนึ่ง
อุ้ย
โดนยิงล้อมแป๊บนึง
เฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงกูไม่ตายนะ
มาดิมึงอ่ะ
มันชุบได้นะเว้ย
กระสุนหมดอีกแล้วไอ้เหี้ย
มาดิมึง
เล่นปากหลาม
ไว้
อยู่บ้านเราอยู่บ้านเรา
ปากหลามอย่าลุมมันเยอะอย่าลุมมันเยอะ
ตัวนึง
ปากหลามตายบอสทีเดียว
ตายอยู่เนี่ย
มึงก็หลบสิ
ล่วง
เนี่ยตรงกลางมันชุบอีกแล้วเนี่ย
ล่วงอีกหนึ่ง
ครับบ้า
ตายแล้วไอ้เหี้ยทีเดียว
เอาให้
ล่วงอีกหนึ่ง
เหี้ยกูติ
สวยสวยเพื่อน
อุ้ย
เฮ้ยใครยิงวะ
ล่วง
กลางชุบ
กูจะกูจะกูจะเคาะหัวมันใครอย่ายิงดิ
กูจะเข้า
บุดกู
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
ล่วง
เฮ้ย
สวยเพื่อน
พี่ต้องซ้ำให้นะ
ไปกระสุนไม่ไปกระสุนหมดแล้วไปกระสุนหมดแล้ว
ล่วง ยิงจะเพื่อนตัวเอง
แต่ทุบกูดิ
พวกมึงก็มันยังมานะชนะกันเนาะไอสัตว์เออ
ไม่เห็นเหรอ
ล่วง
โอ้โห
พี่เบล
เหี้ย ใครเล่นปืนวะฝั่งมันอะ สัตว์
มันตายตายหมดแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ มันเกิดเลยนะมันชุบนะมันเกิดนะ
เออไอ้โอ้ยไม่ตายสักทีวะ
ถึกเกินเนาะพวกมึงเนี่ย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งโอ้
เหลือไหมเหลือไหมเหลือไหม
แม่ง
อืมอีหน่องนี่ไอ้หลบพี่ดิ
บ๊อบเป็นไรบ๊อบ
อืมตายซะ
อืม
นรก
เหลือไหมเหลือไหมเหลือไหมค่อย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 
ตายซะมึงอ่ะ
กระสุนกูหมดไอ้เหี้ย
อืม ฮัลโหลมึงอะกู
กระสุนหมดแต่ตะกี้
ดีๆ
ไม่ไม่แต่ตะกี้นี่ปืนปืนฝั่งมันยังอยู่นะกูเห็นนะมันอยู่ไกลๆหลังกำแพงอะเห็นปะ ขวามืออะ
มีมี overlay ครับมี overlay
มันมาซุ่มอยู่มันมันยังไม่ตาย
ไม่ผมมี overlay ครับ
ใช่เหรอ
ไม่ไม่จอนมึงเล่นดีๆเหอะขอร้อง
เออเล่นดีๆเล่นดีๆซีเล่นหน่อยดิ
ขอโทษครับขอโทษ
ไปดิไปดิไป
โอเคก็จบคลิปนี้แล้วนะครับก็พอเท่านี้ดีกว่าเนาะแค่นี้ก็ถ่วงชีวิตแกล้งพอแล้วครับมาซ้อมก็ไม่มาซ้อมนะอันนี้มาก็มาถ่วงชีวิตคนอื่นเขานะครับผมก็ขอตัวไปซ้อมดีๆก่อนแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ทำให้คนในแก๊งหัวร้อนได้แต่มึงก็ยังบางครั้งมึงก็ยังชนะกันเนาะแต่ก็ที่แกล้งได้สุดก็ได้จะแกล้งบ๊อบได้คนเดียวนะคนอื่นมันเหมือนมันไม่ค่อยเอะใจเท่าไหร่มันก็มีสงสัยเล็กน้อยมันน่าจะรู้กันนั่นแหละว่าผมมาแกล้งนะครับเฮ้ยถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับขอตัวนี้ไปซ้อมแบบ E-sport กันละกันเนาะ ชอบคลิปนี้ก็ขอสักหมื่นไลค์นะครับพอถึงหมื่นไลค์แล้วพี่จะมาแกล้งอีกแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
และนี่กูชักนม skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูอยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเลยเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหากูว่าชักนม